การเลือกสินค้าในการขายออนไลน์เราจะต้องเลือกสินค้าเพื่อที่จะนำมาขายใช่ไหมคะ เราควรเลือกอย่างไร ข้อแรกก็คือเลือกสินค้ามาขายออนไลน์ตามกระแสส่องสินค้าขายดีนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่หรือว่าแม่ค้ามือใหม่นะคะ แนะนำว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดูสินค้าตาม Marketplace อย่างเช่น Lazada Shopee หรือ eBay นะคะ เราสามารถเข้าไปดูในหมวดหมู่สินค้าขายดี เพื่อที่จะนำมาเป็นไอเดียได้นะคะ ส่วนที่สองคือสินค้าเจาะกลุ่มเพศในการนำสินค้ามาขายออนไลน์นอกจากจะระบุกลุ่มลูกค้าได้แล้วนะ ยังต้องใส่ใจในเรื่องของการเจาะกลุ่มเพศด้วย โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ มักจะมีสินค้าที่สามารถนำมาขายผ่านช่องทางออนไลน์ได้เยอะนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ได้อย่างค่อนข้างมากสำหรับกลุ่มเพศที่เป็นกลุ่มผู้ชายเราอาจจะต้องมีการเลือกสินค้าที่เหมาะกับสไตล์ของเขา เช่น สไตล์นักธุรกิจ สไตล์เซอร์ สไตล์หรือว่าของวัยรุ่นด้วยนะคะ หรือกลุ่มอื่นๆที่เป็นกลุ่มเฉพาะเจาะจงสำหรับผู้ชายนะ ส่วนที่สามคือขายสินค้าที่ตัวเราเองชอบ เราถนัดมีใจรักโดยเฉพาะในการที่เราเลือกสินค้าที่มาจากความชอบของตัวเอง แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่ชอบเหมือนเหมือนกันกับเราอะค่ะ มันจะทำให้เราชื่นชอบสินค้าแล้วก็ถนัดและมีใจรักในสินค้านั้นๆ เวลาที่ลูกค้าทักมาถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้า เราก็จะสามารถอธิบายเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้ง่ายขึ้นเนาะส่วนที่สี่คือสินค้าฟุ่มเฟือย สินค้าฟุ่มเฟือยหมายความว่าอะไร สินค้าฟุ่มเฟือยเป็นสินค้าที่คนเรามักใช้ อ่า มักนิยมใช้กันบ่อยๆ หากเป็นเสื้อผ้าก็อาจจะเลือกใช้ เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าตามเทรนด์แฟชั่น หรือหลากหลายแนวก็ได้นะคะ ตามความชอบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการ present ขายหรือว่ากลยุทธ์การขายของเรา การพูดเพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจของลูกค้านะคะ เป็นกลยุทธ์ของเรา ข้อที่ห้าก็คือสินค้าที่เป็นงานอดิเรก อ่า มนุษย์เราชอบความเป็นส่วนตัวและมีความชอบนั้นอ่ะอาจจะสะท้อนออกมาเป็นงานอดิเรกในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ชอบการปลูกต้นไม้ เลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมว เราอาจจะเอาส่วนนี้ค่ะ มาเป็นไอเดียในการขายสินค้าออนไลน์ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นของใช้เกี่ยวกับแมว ของใช้เกี่ยวกับหมานะคะ เราจะเอาตรงนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกสินค้าเนาะ นี่ก็คือลักษณะของการเลือกสินค้าที่จะนำมาขายออนไลน์ค่ะ